นี่ผมหล่อออร่ากระจายขนาดนั้นเลยเหรอคุณถึงจ้องผมขนาดเนี้ย คุณบอกผมตรงๆก็ได้ผมจะนั่งเฉยๆให้คุณจ้องทั้งวันเลย
คือ พรีมมีเรื่องสงสัยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะถามดีหรือเปล่า
ถามได้สิคุณถามอะไรผมก็ได้ผมตอบคุณหมดแหละ หรือจะถามเรื่องที่ผมขยายโปรเลขาไมล์ไปอีก4 เดือน
ไม่ใช่ค่ะ คำถามที่พิมจะถามคือ ท่านรองใช่เจ้าชายที่เคยช่วยพรีมไว้ ตอนที่พรีมถูกลักพาตัวหรือเปล่าคะ
คุณพูดเรื่องอะไรของคุณน่ะ เจ้าชายอะไร ว่าแต่คุณเคยถูกลักพาตัวด้วยเหรอ
ค่ะ แต่มันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วอะค่ะ แต่พรีมเพิ่งได้ทราบข่าวมาว่าทายาทธีรนนท์สกุลก็เคยถูกลักพาตัวเหมือนกัน เขาอาจจะเคยอยู่ร่วมเหตุการณ์เดียวกันกับพรีม คนคนนั้นคือเจ้าชายที่พรีมตามหาอยู่ค่ะ ท่านรองมีแผลเป็นที่ข้อเท้า อาจจะเพราะถูกสายเคเบิลท้ายบาด ไหนจะยังกลัวความมืดอีก พรีมรู้สึกได้ว่า คนที่ถูกลักพาตัวไปพร้อมกับพรีม เจ้าชายที่พรีมตามหาอยู่ คือท่านรอง ว่าไงคะ ใช่ท่านรองหรือเปล่าคะ
คุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้ว จริง คนตระกูลผมเคยถูกลักพาตัวไปจริงๆ แต่คนคนนั้นไม่ใช่ผม คนคนนั้นคือพี่ชายผม
งั้นพิมพ์ขอถามอีกคำถามได้ไหมคะ ท่านรองได้แผลเป็นที่ข้อเท้ามายังไงหรอคะ
แผลเป็นนั่นน่ะ ผมได้มาตอนที่ผมไปเตะบอลกับเพื่อน ผมโดนเข้าสกัดอย่างแรง ขาผมขาดสองข้าง โชคดีที่หมอเย็บไว้ได้ทัน
ตกลงนี่คือเรื่องจริงเหรอคะ
นี่คุณเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ มันเป็นมุกตลกที่ผมใช้เล่นกับไอ้พาร์ท แต่ที่ตลกกว่าก็คือ ผมไม่เคยถูกลักพาตัว และผมก็ไม่ใช่เจ้าชายคนนั้นของคุณ
ตกลงเรื่องนี้มันอะไรยังไงเนี่ย สรุปว่าใช่ท่านรองหรือเปล่านะ?